ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดตากครับ
แบงค์เนี่ยเราต้องการดูอย่างนี้
อยู่กับไร่องุ่นแสงสุวรรณครับ อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ก็ได้คำแนะนำจากเจ้าของเป็นอย่างดีครับวันนี้ สายพันธุ์ที่เขาปลูกที่เขาแนะนำมาก็จะเป็นไซมัสคัสครับ
ใครต้องหาต้นพันธุ์นะ
นี่เป็นวิธีการปลูกองุ่นทรงตัว H นะ ครับกิ่งเคนขึ้นมาครับ นี่เขาเรียกกิ่งเคนนะ ครับ อันนี้ต้นต่อ ขึ้นมากิ่งเคน เสร็จแล้วเขาแต่งออกมาเป็นกิ่งอาร์มครับ ตรงนี้กิ่งอาร์ม นี่จะเป็นกิ่งอาร์ม
ไม่ได้
นี่เป็นแขนงที่จะให้ผลมันครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่การดีไซน์ออกแบบครับ
แบงค์มึงศึกษางี้ เนี่ยอย่างเงี้ย ถึงเวลาทำพวกมึงทำไม่ใช่กูทำแล้วแน่
ก็นี่นะครับองุ่นครับ ปลูกในสไตล์แบบ ทรงดาวกระจายครับ ตอนนี้พุนใบทิ้งไปแล้ว เรามาดูหลายๆรูปแบบครับ เพื่อนำไปประยุกต์ในการปลูกที่ พื้นที่ของเราครับ ทรงดาวกระจายครับพุนใบทิ้ง เตรียม บังคับให้ออกลูกครับ